อยากเปิดโลกกว้างให้ทางโซเชียลได้เบิ่งได้เห็นเนาะเพื่อเนื้อคู่เขาอาจจะอยู่ทางไกลก็มีแม่นบ่
ก็คือเป็นผู้ใหญ่
อยากไล่เป็นผู้ใหญ่กว่าเฮาจังซี่บ่
ในความเป็นผู้ใหญ่จั่งซี้นะ
โดยหากแต่อายุนี่บ่สำคัญแน่นอนบ่ บ่สำคัญ
โดยบ่เคยตี
บ่ได้ติสมมุติว่าเพิ่นลงมาแบบมีอายุแบบประมาณ60หรือว่าอย่างนี้ซะ ส่วนหลายสิมีอายุประมาณ50-60ได้สิมาจีบสาวลาวประมาณนี้ พี่น้องเอ้ยเฮาก็มานั่งอยู่กับสาวโสดเนาะสำบายดีเด้อ
โดยสบายดี
น้องแพ่พี่น้องเอ้ย มาหาสาวโสดพวกนี้น้องแพ่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นหรอกเนาะชื่อว่าจังไดจ้ะนะ
ชื่อจ้อย
ชื่อสาวจ้อย
โดย
อ๋ออายุจักปีแล้วสาวจ้อย
30 ปี
30 ปีแล้ว
โดย
โอ้อายุ30 ปียังงามอยู่เนาะปล่อยอยู่แพ่พี่น้องเอ้ย เนาะอยู่เฮือนกับไผนี่นะ
อยู่กับพ่อกับลูกชาย
อยู่อ๋อมีลูกกี่คนแหละ
กับหลาน คนเดียว
ลูกคนเดียว
โดย
จักปีแล้วลูกเจ้า
12 ปี
12 ปี อ๋อ ก็คือบอนอยู่นี่เป็นเฮือนซ่านลานแป้นจ้ะบ่
โดย
อยู่ร่วมกัน3 คนบ่
สี่คน
4 คนกับไผเนี่ย
หลานผู้หนึ่ง
อ๋อมีหลานน้อยอีกคนนึง
โดย
อ๋อเลี้ยงลูกแน่เลี้ยงหลานแน่
โดย
เอาแม่เพิ่นไปไสซะ
อยู่ไทย
อ๋อแม่เพิ่นไปทำงานอยู่ไทย
โดย
อ๋อโดยวันนี้เจ้าก็เลยเลี้ยงลูกแน่เลี้ยงหลานแน่เนาะ
โดย
โดยอันนี้เป็นยังเฮ็ดอันเปิดร้านค้าบ่คือมีตู้หยอกตู้เย็นนี่นะ
แม่น แต่ก่อนเป็นร้านค้า
โอ
แต่ว่าพ่อแม่เสียไป
้ พ่อแม่เสียไปแล้วก็เลยบ่ได้เปิดเลยบัดนี้
ก็เลยลงไปหาเงินอยู่ไทย โดย
คือเจ้าว่าอยู่4 คนนี่ก็คือมีลูกเจ้าแล้วก็หลาน
โดย
แล้วก็ให้เอื้อยบ่คือน้อง
พ่อ
พ่อเนาะ
โดย
อ๋อแล้วอันแม่ของหลานเจ้านี่เพิ่นก็อยู่เฮือนนี่บ่
เพิ่นก็อยู่ไทย
อยู่ไทยอยู่หากเพิ่นกลับมาเพิ่นก็มาอยู่เฮือนหลังนี้
โดย
โอ้โดยให้พี่น้องเลย ก็ถือว่า เจ้านี่เป็นคนเลี้ยงพ่อบ่
โดย
เป็นเสาหลักในครอบครัวบัดนี้
โดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
โดย
กินใช่ซะ
ซื้อกิน
ซื้อกิน
โดย
ป้าอยู่หลายคนสิซื้อกินในกลุ่มอยู่บ่
ก็กุ้มแหน่บ่แหน่นั่นล่ะ
ว่าแล้วก็เอาตามที่แบบว่าเฮาอยู่เฮากินแหละเนาะมีในของกินแซ่บในก็สิกินหลายแน่
โดย
<laughs> มีของกินหน่อยก็สิอาจบ่นั่นแหละเนาะก็สิประหยัดอีกกัน
โดย
ข้าวซื้อสอบหนึ่งเท่าใดอยู่พี่นะ
700,000 กว่าแล้ว
สอบหนึ่ง700,000 กว่า โอ้50 โลนะ โดยเนาะพี่น้องเลยแล้วคืออยู่ในนี่ก็คือเป็นยังไงสาทั้งครอบครัวน่ะลูกผัวเจ้าไปใส่ขออนุญาตถาม
ก็คือเลิกรากันไปแต่โดนแล้วจ้ะ
อื
2 ปีแล้ว
ม เลิกลากับผัวละ2 ปีแล้ว
โดย
อ๋อผัวเจ้าเป็นคนบ้านใด
คนนคร
คนบ้านนากอย
โดย
อ๋อคือไปเอาผัวไก่แท้ไปพบไปเจอกันได้นะ
<laughs> ก็ไปเล่นตามหมู่ตามพวกเนาะ
โอ้
สมัยแต่กี้
อ๋อตะกี้บัดไปหาดินเนาะ
โดย
ไปงานเป็นอย่างที่แต่พบเจอกัน
โดย
อ๋อก็เลยมักฮักกัน อืมอยู่กันมาได้จักปีแล้วก่อนที่เลิกกัน
10 ปีจ้ะ
อยู่กันได้10 ปี
โดย
อ๋อถือว่าเลิกกันมากัน2 ปี
โดย
อ๋อตอนที่เลิกกันนะลูกเจ้าอายุจักปีตอนนั้นนะ
10 ปี
ประมาณ10 ปีเนาะ
โดย
อืมอืมอืม ก็ถือว่าอยู่กันได้10 ปีก็ถือว่า ได้ลูกเลยแม่นบ่
โดย
อ๋อโดยให้พี่น้องเลย แล้วนี่เป็นจังได๋สักก็เลยโสดมาโดนในก็คิด อยากมีใหม่บ่จังซี่บ่
ก็อยากมีอยู่
อ๋อก็คือว่าได้เนาะเฮาโสดเนาะ
โดย
ก็คิดอยาก เปิด โลกกว้างให้ทางโซเชียลได้เบิ่งได้เห็นเนาะ เพื่อเนื้อคู่เฮาอาจจะอยู่ทางไกลก็มีแม่นบ่ <laughs> โดยให้พี่น้องเลย ก็ถือว่า โสดมา2 ปีนี่ก็อยู่คนเฮามันก็อยากมีความฮักแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> แบบผู้บ่าวในบ้านในอย่างนี้ก็บ่ได้เคยมาโอ้มาล้มมาดิ่นน้ำบ่หรือว่าได้ใด
บ่จ้ะ
บ่มีเลยบ่
จ้ะ ปกติก็คือแบบว่าเราก็บ่ค่อยได้ไปไสอะนะเพราะว่าต้องดูแลพ่อเนาะ
อื ม
อยู่กับลูกกับหลานคือจั่งซี้
โดย
แต่เราสิไปเล่นตามใจเรามันก็เป็นไปบ่ได้
อ๋อ เฮาก็เลยอยู่เฮือนอยู่หยังก็เลยอาจสิว่าบ่มีผู้บ่าวมาโอ้มาล้มว่าบ่มีผู้บ่าวมาคุยเนาะ
โดย
ก็เลยอยากเปิดทั้งโลกกว้างให้ทั้งโซเชียลและเบิ่งในส้มบางทีอาจจะมีคนมักคนฮักเฮาก็มีเนาะ เออเอาคำว่าจะเปิดใจได้ครั้งนี้เนาะคำว่ามีคนอยากโอ้อยากลมอยากคุยกับเจ้าเนี่ยเจ้าแบบตั้งสเปคอีหยังแบบเป้าหมายไว้อยู่บ่สเปคมักอยู่บ่สเปคแบบใดสเปคของเจ้า
ก็คือเป็นผู้ใหญ่
อืมอยากไล่เป็นผู้ใหญ่กว่าเฮาจังซี่บ่
ในความเป็นผู้ใหญ่จั่งซี้นะ
อืม โดย หากแต่อายุเพิ่นได้สักสิเอาประมาณส่ำใด
จั่งใดก็ได้
จังใดก็ได้
<laughs> โดย
บ่ได้ติอายุขอแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แบบ
บ่ เป็นผู้ใหญ่ดูแลแบบครอบครัวเราได้จั่งซี้นะ
ดูแลครอบครัวเฮาจังซี่บ่ อ๋อ เออ
บ่ได้หมายถึงแบบว่าดูแลเราคนเดียว เพราะว่าเราเป็นเสาหลักเนาะ
โดย
ในสิ่งที่เราต้องการก็คือครอบครัว ก็คือดูแลเรา
เออๆ
ดูแลครอบครัวได้
อืมก็คือถ้าต้องการแค่ส่ำนั้น
โดย
ในก็เรื่องความมักความฮักก็ คือว่าแหละเนาะเฮาก็ถ้ามักไผแล้วเฮาก็อยากให้เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือว่าดูแลเฮาในครอบครัวเฮาเนาะ
โดย
เออเออเออหากแต่อายุนี่บ่สำคัญแน่นอนบ่ บ่สำคัญ
โดย บ่เคยติ
เออ บ่ได้ติอ่ะสมมุติว่าเพิ่นลงมาแบบมีอายุแบบประมาณ60หรือว่าอิหยังนี่ซะ ส่วนหลายสิมีอายุประมาณ50-60ได้สิมาจีบสาวลาวประมาณนี้
ได้
ได้บ่
บ่เคยติ เพราะว่า ก็เคยคิดไว้ เพราะว่าเราก็เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเนาะ คนอายุส่ำกัน
อืม
เราก็รู้แล้วว่าเป็นจั่งใดน่ะ
โดยโดย
การใช้ชีวิตคู่
ก็คือการใช้ชีวิตคู่ที่ผ่านมาถือว่าอายุนี่พอๆกันแม่นบ่
โดย
เออก็เลยทำให้เฮาแบบบ่เข้าใจกันก็เลยละปะได้ห่างกัน เออโดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ย อืมก็จังซี่แหละเนาะเฮาเอาลูกเอาผัวแบบสร้างครอบครัวแต่ยังน้อยเนาะ มันก็ <laughs> จักสิว่าจังใดนะเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยโดยยังน้อยก็แม่น
ยังน้อยบ่รู้จักหยังเนาะ รู้จักแต่ความรัก
โดยโดย หาบ่ฮู้ใช่ว่า อนาคตนี่สร้างสาแบบใด
แม่น
มีแต่ อยากดิ้นอยากกิน อืม ตอนที่เลิกกับลูกกับผัวบ่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่
ก็คืออีกอย่างก็คือแบบว่าการห่างกันนะ เพราะว่าเราก็อยู่บ้าน
อืม
เพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน มันก็เกิดความบ่เข้าใจกันหลายหลายอย่าง
อืมอืม โอ้แบบแยกทางกันอยู่จังซี่บ่
โดย
อ๋อมันก็เลยทำให้ บ่มีใจให้กันในระหว่างเฮาแยกกันอยู่ อ๋อก็เลยห่างเหินกัน โดยโดย
เขาก็มีครอบครัวใหม่แล้วจั่งซี้อะ
อืมตอนนี้เขามีครอบครัวใหม่แล้ว
โดย
เหลือแต่เจ้าตอนนี้ยังบ่มี <laughs> เขามีในครั้งนี้ก็คิดว่าสิมักคนอันแบบทางใดในแบบไทยก็ได้ลาวก็ได้จังซี่บ่ หรือมักคนทางใด
ได้เพราะว่าตัวนี้เราก็บ่ได้แบบ คิด ว่าสิอยู่นำกันตลอด เพราะว่าคนเรามันต้องการทำมาหากินเนาะ
อืมโดย
มันก็ต้องมีห่างมีอันนี้กันบ้าง
อืมหากแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ติว่าเป็นหนุ่มทางใด
โดย โดย
ถ้าคนใดมาจีบแบบมักเฮาฮักเฮาแบบด้วยใจก็ถือว่าคนนั้นเนาะ
โดย
บ่ได้ตั้งไว้ว่าเออหนุ่มใดก็ได้ทางนั้นก็ได้บ่ได้ติเนาะ
บ่ติ
อืมอืมหากส่วนหลายถ้าเฮาไปหาถ่ายคลิปเปิดใจสาวลาวนี่เนาะ ส่วนหลายน่ะสิมีหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มต่างประเทศเด้อเข้ามาโอบมาลมเนาะ หนุ่มลาวนี่ก็สิมีอยู่หากแต่ส่วนน้อยคือว่าแหละ หากแต่อยากให้ทางสาวจ้อยเนาะ เป็นตัวเลือกอะนะเฮาก็ต้องเป็นตัวเลือกของหนุ่มๆอยู่แล้วแม่นบ่
โดย
เออเพราะว่าเฮาก่อนสิคบใครมาเป็นคู่ชีวิตเนาะสิเอาไผมาเป็นลูกเป็นผัวเฮาก็ต้องได้เลือกแม่นบ่ <laughs> เพราะว่าเฮาก็อยากเจอคนดีๆแหละเนาะ ให้พี่น้องเลย ก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจังไดให้พี่น้องเฮาก็ได้แต่เป็นสะพานความฮักได้ให้พี่น้องเลย เป็นได้ทั้งสองทางสาวไลก็ได้สะพานบุญสะพานความฮักเด้อให้พี่น้องเลย ถือว่าคนใดสนใจเนาะอยากโอ้อยากล้มแต่ก็ทางติดต่อได้มีบ่
มินทางเฟซจ้ะ
มีแต่เฟซบ่ได้ดินไลน์บ่ อันนี้โบราณนะผู้หลานผู้น้อย
โดย
เรียกแต่ยังน้อยผู้บ่นี่
แม่นค่ะ
ถือลูกอีกลูกผู้หนึงก็ว่าได้เนาะ โดยหิวข้าวบ่ลูก ท่านได้กินข้าวบ่ ได้ยังกินบ่นี่ฮะ ได้อย่างเด้กินชื่ออัวบ่
ซื้ออัวมาให้
โดย
ซื้อแนวแข็งก็บ่ได้แขวเหี้ยน
โดย
กินบ่ได้
<laughs> ว่าแควเฮียนมาที่กินยังกินนมลายบ่ <laughs> จักปีแล้วนี่นะ
ยังได้ป้อนเขาอยู่ 6 ปีกว่า
6 ปีบ่
โดย
อ๋อโดย เนาะเพิ่นก็หิวข้าวแล้วท่านได้พากินกันกินข้าวบ่
โดยเลิกโรงเรียนมาเลยค่ะ
ยังเนาะ โอ้ฮักก็เลิกโรงเรียนบ่ เข้าโรงเรียนอยู่ปอใดดิลูก
ป.1
อยู่ป.1บ่ เรียนในบ้านนี่ดอกบ่ะ
โดย
มีลูกผู้เดียวเลี้ยงหลานนำ อันนี้ก็ซ้ำลูกผู้หนึ่งเลยเนาะ
แม่น
เลี้ยงแต่ยังน้อยพุ่นละวะ โอ้พ่อกับแม่เพิ่นไปทำงานบ่ทั้งสองบ่
โดย
<laughs> โดยอ่ะอีกจักพักหนึ่งแล้วลูกเด้อเนาะแป๊บหนึ่งเด้อลูกหลานเด้อคุยกับอัน ไว้เลยละสาวบ่ เป็นละสาวล่าบอกเลยว่าป้า
เป็นอา
เป็นอาบ่
แต่ว่าเพิ่นเอิ้นแม่บ่เคยเอิ้นอาจักเทื่อมีแต่แม่
อ๋อ คือว่าเจ้าเลี้ยงแต่งน้อยแล้วกับห้องแม่
โดย
โดยแบบทางติดต่อเจ้านี่มีแต่เฟซบ่มีไลน์ บ่ได้ตั้งไลน์บ่
เพราะว่าก็บ่ค่อยได้เล่นหั้นนะถ้าว่าตั้งก็ได้อยู่แต่ว่าส่วนมาก้เล่นเฟซจั่งซี้นะ
โอ ส่วนหลายเฮาสิเล่นแต่เฟซ
โดย
หากแต่ว่าทางการติดต่อแบบออกทาง YouTube ที่ส่วนหลายเขาสิเล่นไลน์เล่นหยังเด้อ เฮาต้องตั้งไลน์ เพราะว่าทางไลน์นี่ทางติดต่อมันจะง่ายง่ายสุดกว่าทางเฟซอีก
โดย
เนาะ บางเทื่ออาจจะว่าบ่ได้เปิดไลน์ออกมาโลดมีหนุ่มๆต่างประเทศมาโอ้มาล้มโลดอาจจะเป็นเนื้อคู่สาวจ้อยได้ เนาะอีหล่ะอยากได้บ่พอไหมลูก <laughs> เนาะโดยเนาะถ้าจังใดก็ให้ทั้งสาวจ้อยพาลูกๆหลานๆไปกินข้าวเนาะเฮาก็สิขอจบคลิปประมาณนี้เนาะแฟนพี่น้องเอ้ย ก็เฮาก็คือว่าแหละอยากให้ทั้งเพิ่นนี่ ได้คู่ดีๆเนาะเจอคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ
โดย
ก็ถ้ามีคนฮักคนมักก็อยากให้ร่วมกันด้วยเหตุด้วยผลเนาะ ว่าความฮักมันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจสองคนเนาะว่าสิเอาจังใดต่อกับความฮักหั้นนะถ้าได้ร่วมกันแล้วแม่นบ่
โดย
ถือว่าพร้อมแน่นอนที่จะสร้างครอบสร้างครัวเนาะ ถือว่า2 ปีแล้วแม่นบ่
โดย
ถือว่ารอบนี้พร้อมเพื่อนพี่น้องเลย ถ้าเพิ่นมักเพิ่นฮักแบบเพิ่นจะขึ้นมาหาจังซี่ได้สมมุติว่าเป็นหนุ่มไทย
ก็ได้
ได้เนาะถือว่ายินดีต้อนรับเนาะ
โดย
อ๋อแบบเพื่อนซ่านเพิ่นก็แบบโอ้สะอาดสะอ้านนะเพื่อนพี่น้องเลยนี่อันบ่นั่งก็เป็นห่มต้นอีหยังนี่นะ
ดอกเจี้ย
อ๋อหลอกเจียกบ่ โอ้
เป็นดอก
ปลูกเองบ่นี่
โดย
โอ้ถือว่าห่มเย็นดีเนาะ อันนี้ก็ไฟมาดินก็ถือว่ามาได้ฮู้จักเราเพื่อนเพิ่นสิเป็น ดอกไม้สวยๆงามดอกสีแดงเป็นห่มเลยเนาะ เออโดยโดยโดยว่าจังใดก็กลับก่อนนะสะเด้อเนาะ
โดย
ขอให้สมหวังความหักเนาะเปิดใจในครั้งนี้ก็อยากให้เจอคนดีๆก็บ่อยากให้เป็นคือเก่าเนาะ <laughs> โดยสบายดี
โดย <laughs> แน่นอน <laughs> บ่อยากให้เป็นคือกันโดยสวัสดีจ้า
โดยสบายดีเด้อเนาะกะคือว่าแหละเปิดใจก็เฮาก็อยากเจอคนดีๆแหละเนาะ
โดย
โดยโดยป้าสักแม่พี่น้องให้เพิ่นหาข้าวหาน้ำให้ลูกให้หลานเพิ่นกินก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็หิวข้าวแล้วว่าซั่น อันนี้ก็เป็นเฮือนซานทางเฮือนซานน้องเจี๊ยบเพิ่นให้พี่น้องเนาะก็ถือว่าป้าพวกต้นไม้ต้นตอกให้พี่น้องงามนะให้พี่น้องเนาะเป็นห่มว่าซั่นห่มเย็นดีให้พี่น้องเลย แล้วก็โสดมา2 ปีแล้วว่าซั่นเนาะเป็นแม่ห้างเนาะ แม่ห้างอายุ30 ปีว่าซั่นโดยก็เพิ่นก็เลยอยากเปิดใจทางโลกกว้างเนาะอยากให้ทางโซเชียลได้รับรู้ว่าเราเป็นสาวโสดเนาะเพราะว่าหนุ่มๆอยู่บ้านนี่อาจสิบ่มีคนโอบคนล้มน้ำเล่าว่าซั่นเนาะเพราะว่าเราก็บ่ค่อยได้ดินได้ล้มกับไผมาก่อนว่าซั่น ก็เลยอยากออกทางโซเชียลเนาะพี่น้องเอ้ย ฮะกับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะกับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจทางผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าหนุ่มๆ FC ทั้งหลายที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปได้อพี่น้องไอ้กล่าวคำว่าสบายดี